ให้เราทำการกดคลิกนะครับที่ New Worksheet นะครับ ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการสร้างตัว Top ห้า ก็คือ Top ห้า คอร์สเรียนนะครับที่นิยมเรียนมากที่สุดนะครับ ก็เป็น Top ห้า Course Taken นะที่เราต้องการอยากจะรู้เนาะโอเค ในที่นี้ครับผมจะทำการลากนะครับตัวของ course name นะครับไปทำการใส่ที่ row ก็จะมีชื่อ course name ต่างๆเนาะที่เราใส่ไว้นะครับที่เรามีใน Dataset ก็คือจะปรากฏตรงนี้มีทั้งหมด หกสิบ คอร์สเรียนด้วยกัน สิ่งที่เราต้องการอยากจะรู้ก็คือคอร์สเรียนไหนที่มีคนลงเรียนมากที่สุด แล้วก็เป็นที่นิยมเอาเฉพาะ Top ห้า นะครับ ก็คือ ห้า คอร์สเรียนที่นิยมสูงสุดนะครับ ในที่นี้ครับเราอยู่ใน Dataset ชุดที่ หนึ่ง อยู่เนาะเราก็ทำการลากนะครับตัว แอล เอ็ม เอส Data Count ไปใส่ที่คอลัมน์ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดเนาะผมไปกดคลิกที่ตัว sort เรียงจากมากไปน้อย โอเค จะมีข้อมูลต่างๆ เราสังเกตได้ว่าตัวคอร์สเรียนที่ ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ มีคนเรียนเยอะที่สุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเก้า คน ก็ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ในที่นี้เนาะโอเค เราก็จะเห็นข้อมูลแบบง่ายๆนะครับ คราวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเฉพาะข้อมูล ห้า คอร์สเรียนแรกในการปรากฏขึ้นละกัน ให้เราทำการลากตัวของ course name ตรงนี้ครับ ไปใส่ที่ filter นะครับ ในที่นี้เสร็จให้เราไปกดคลิกที่ top ครับ แล้วไปกดคลิกที่ตัว my field นะ ตรงนี้เนาะเราสามารถเลือกได้ ผมเอาเป็น top ห้าแล้วกัน ก็ใส่แค่เลขห้านะ top ห้า หลังจากนั้นใส่เสร็จครับ ให้เราทำการกดโอเคเลยก็คือเอาเฉพาะมากสุด ห้า อันดับแรกมาแสดงปุ๊บ เห็นไหมครับ จะได้ข้อมูลตรงนี้ ห้า อันดับแรกมาแสดง ในนี้ผมอาจจะปรับตัว Standard ให้เป็น Entire View Entire View คือจะให้เต็มหน้า Interface ละกัน ผมก็รู้แล้วว่าคอร์สเรียน ศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยได้รับความนิยมมากสุดเป็นอันดับ หนึ่ง คอร์สเรียน ศูนย์ศูนย์สาม เป็นอันดับ สอง คอร์สเรียน ศูนย์ศูนย์แปด นะครับเป็นอันดับ สาม คอร์สเรียน ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ อันนี้ข้อมูลเท่ากันเนาะก็เป็นอันดับ สาม ร่วม คอร์สเรียน ศูนย์ศูนย์หก นะครับก็เป็นอันดับ สี่ แบบนี้ครับเราดูได้เนาะมีข้อมูลนี้เป็นแบบแท่งของ Top ห้า ก็จะปรากฏข้อมูลของ Top ห้า นะที่มีการเรียงกัน ห้า แท่งนะครับ ข้อมูลถ้าเราต้องการจะปรับอีกก็สามารถกดตรงนี้ครับ แล้วก็ไป edit filter แล้วเราก็เปลี่ยนได้ครับว่าเช่นเอา top แปด ก็ใส่ก็จะปรับตรงนี้เป็น แปด เนาะแต่ในที่นี้ผมจะเอาเป็น top ห้าแล้วกันนะครับ ก็กดคลิกแล้วก็กด edit filter ตรงนี้ก็ปรับเป็นเลข ห้า และกดโอเค โอเค นี่ก็ได้ข้อมูลที่เรียงกัน ห้า top ด้วยกันนะครับ ห้า อันดับแรกนะครับ โอเค เราก็ได้ข้อมูลที่เป็น top ห้า course taken แล้วนะครับ